คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่ก้องถ่ายละครเรื่องร้อยเล่มมายาซึ่งมีป๊อปเป็นพระเอกและมีเบลล่าเป็นนางเอกเอกรระแ,อและกระพวงหน้าที่คนทำผมให้พระเอกด้วยอีกตำแหน่งน่ะคะ่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะ และอย่างที่ได้เห็นกันไปบ้างแล้วว่าพระนางคู่นี้เข้าสนิทสนมและรักใคร่ดูแลกันมาเป็นอย่างดีในวันนี้เจก็เลยได้รวบรวมเอาโมเมนต์ดีๆระหว่างป๊บและเบลล่ามาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบฟินๆ โอ้โน้อกวร่เนียนะเอ็มงเทียมเจียวด้วยหอมเจียวด้วยแล้วหนูจะไม่อมลูกอมด้วยพี่จะไม่วันทำแบบกับเอ็มไม่โอ้โหเจ้าาวใหญเอะอย่าปิดหน้าน้องใส่ช่วงห่ต้องแบบนั้เอ๊ะ <พวก>โอ,โอ,โอ้อ้อยตายตายินส่วนคุณพระ่วยฟินกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอะค่ะป๊อบเบเอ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 ะคุณ<พ><ด>ผู้ชมคะในส่วนของบทพูดของตัวละครเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่า จะคมขายบาดลึกเข้าไปในใจคนดูเป็นอย่างมากรวมทั้งการพูดในแต่ละครั้งก็ช่างยาวเหยียดไม่น้อยกว่าเรียงความหนึ่งเรื่องดังนั้นยามที่ถ่ายทำละครเรื่องนี้จึงเกิดความผิดพลาดให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยครั้งในวันนี้เจจึงขอรวบรวมเอาจังหวะผู้ผิดของนักแสดงในเรื่องมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบเต็มเต็ม พี่ไม่ได้อายนะที่จะทำกับเอมแบบไม่ใช่หรอพูดเลยมะแต่แกต้องสิทธิ์้นเขาค่ะเดี๋ยวมินไปตามพี่เอมกลับมาให้เองพี่แม็กเชื่อมินนะมินจะไม่ยอมเสียพี่สะพายคนนี้ไปแน่ๆรู้แล้วเวรหนุ่มไปก่อนแล้วเปล่าแต่จ่าไปตอนนี้ก็คุยไม่รู้เรื่องเดี๋ยวมินไปตามมินเไม่ยอมที่ความเป็นเหยด็กคนที่ คิดว่าจะเหยียบย่ำเะไม่ได้ลูกตัดตุะลูกสาวก็มีกินตลอดเลยโอเคเดยวหนึ่งเอ็มจะโทษตัวเองแบบนี้นะ วันเรื่องงานเรื่องเรียวไปนอกบ้านโอ้เรีครั้งแรกครั้งรักครั้งเดียวเรีนครั้งแรกครั้งรักครั้งเดียวคุณเบไปส่งนิดหน่อยได้ไหมคะโอ๊ยขากลับระตับไปส่งคนเราคุณเอะไรอ่ะ ก็เขางั้นก็พูดเสียิตเธอเองก็พูด